มันก่อนอะ
สู้กี่ตัวเนี่ย
แล้วมันมี ทั้งหมดนะสี่
ฮะ
รวมไอ้ผู้หญิงนะด้วยแต่แต่ตัวอื่นบาง ไอ้พวกตัววิญญาณนะฆ่าฆ่าง่าย
เราเลเวลหกนี่หว่า
ผมว่าถ้าเอาธนูไปยิงอะ น่าจะ ง่ายหน่อยอะเพราะว่าไอ้แต่มันปล่อยเวท เข้าถึงตัวยาก
โอ้นัวเลยแหละคุณไห่อะถ้าประชิดอะ
ใช่ต้องต้องล่อออกมาทีละตัว
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย อืม เดี๋ยวนะเจ๊ทำไมหลบผิวจังอะ เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้หัวกะโหลกอะมันก็จะโคตร
อืม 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 แม่งหลบยับเลย
อืม
โอ้โห
เอาเรื่องอยู่นะ
อุ้ยอุ้ยเวทแม่ง แม่งมีไปกลับด้วย ยังกับเที่ยวรถทัวร์ อุ้ยอุ้ย อุ้ย เอาจริงดิ อืม โอ้แม่งหลบยับเลยไหน
เอาธนูยิง
โอ
มันหลบเหรอ้
โดนยากมากแต่ชนะละใช้ skill ช่วย
I will have my revenge.
อื ม
ข้าต้องได้ล้างแค้น ปลดตัวใหม่ อ่าใช่
โอ้
ผู้ล้างแค้นปะแมตต่อนะเราอะ
So close to the glow, hey to light that I will hold. Now it's time together was love. Show me how stars fall down and to shine bright.
Wherever you go, then I'll be your side, so that we can see through the night. These are words I'll keep through all time.